ขอบคุณที่เอเสื้อผ้ามาซักนะคะที่อพาร์ตเมนต์ของลูกไม่มีเครื่องปั่นแห้งเลยจ๊ะมีค่ะแต่ว่ามันกินเหรียญหนูก็เลยเก็บเงินไปซื้อเสื้อเนี่ยโอ้แม่คะสัใส่เครื่องปั่นมีปัญหาแน่เลยใครมานะ เปลี่ยนไปจนพ่อจําไม่ได้เลยหนูเองก็จําไม่ได้เหมือนกันแต่หนูก็ยังชอบเขาอยู่ดีป่านนี้เยยังจะไปไหนอีกเหรอไปทุกที่ที่เขาพาไปาแกออกไปสิ้เจะบอดั่นนะพ่อคะหนูรักเขากลับไปห้องเลยหนูไม่อยากอยู่นี่แล้วนี่งั้นก็ไปห้องเก่าของลูกที่แม่เปลี่ยนเป็นห้องเก็บภาพครอบครัว <c oughs> อองไป้ลบ้านฉันจะจะก็ดตายอันตรภายบันบ้านฉันจะกลับมาใหม่เหไวมเหมือนสมัยเราเป็นวัยรุ่นเลยอ <c oughs> <c oughs> <c oughs>